สวัสดีครับพี่ ถ้าผมอยากประกอบคอมใช้งานทั่วไปเล่นเกมนิดๆหน่อยๆ พี่ว่า RAM 8 นี่มันพอไหมครับ หรือว่าผมควรอัพเป็น RAM 16 ดี RAM ก็คือที่วางของในโต๊ะทำงานของเครื่องเกมแต่ละเกมนะครับ ก็คือของชิ้นใหญ่ที่ต้องวางบนโต๊ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเกม GTA V ใช้ RAM เฉลี่ย 6-7 จิกเปิด Discord คุยกับเพื่อนเพิ่มอีก1จิก Windows 11 ทำงานเบื้องหลังใช้อีกประมาณ 2-3 จิกแต่ถ้าเปิดโคมทิ้งไว้ก็บวกอีก 1-2 จิกรวมๆแล้ว8จิกจะเต็มเร็วมาก เออพี่ครับผมได้ยินมาว่า RAM 8 นี่ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอครับ ใช่ครับ แต่ว่าถ้า RAM ไม่พอเครื่องก็จะไปใช้ที่ว่างของ SSD หรือ Hard Disk นะครับ ก็จะส่งผลให้เครื่องของเรา lag กระตุก เวลาเจอคนเยอะๆ ก็จะกระตุกมากเลยครับ อ๋อ ถ้าเล่นเกมใหม่ๆ อย่างพวก Cyberpunk 16 จิกได้เลยใช่ไหมครับพี่ ใช่เลยครับลูกค้า เกมใหม่ๆของปี 24-25 จะแนะนำเป็น RAM ขั้นต่ำของ 16 จิกหมดเลยครับ เพราะตัวเกมจะกิน RAM ขึ้นทุกปีครับ ไม่ใช่แค่ภาพสวย แต่ map ก็กว้างขึ้น detail เยอะขึ้น รายละเอียดก็เยอะขึ้นครับ RAM 8 อาจจะเปิดได้ก็จริง แต่ไม่เพียงพอสำหรับการเล่นเกมครับสำหรับใครที่ลังเลว่าจะเลือก RAM 8 หรือ RAM 16 สามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้ตามงบตรงกับเกมที่ลูกค้าต้องการเลยครับ